เป็นบอลของ ทีมเยือนตัดเอากลับมาได้นะครับ ธีราทร มาซึดะตัดกลับมายิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยครับ1-0ครับไม่ถึง2 นาทีครับมาโกจูเนี่ยยิงลูกนี้คมกริบเลยครับโอ้โห แย่กลับมาได้ครับทางฝั่งเอฟมารินอส ลีมาขึ้นกลับมา มาโกจูเนียปล่อยให้เอริกลีมาคืนกลับมา ธีราทร ลีมาครับ ยังได้อยู่ครับเอฟมารินอส ธีราทร กลางข้ามไปหมด เยนางะคืนกลับมาที่ธีราทร โอกิฮาระ คืนกลับมาที่ธีราทร เอริกลีมาจะให้กลับมากอจูเอฟมารินอสครับเอาบอลมาบุกใหม่ครับ ธีราทรตักขึ้นมา จูเนียร์ซานโตสขึ้นกลับมา โอกิฮาระ คืนกลับมาครับธีราทรให้ลูกนี้ ทำชิงโอ้โห ฮาทานากะ ธีราทร หยอดลูกนี้ขึ้นไป จูนา ฮาทานากะให้ไป ธีราทรมาก็จูเนียร์อ้าว โมดิตะเปิดมาก็ไม่ดีนะครับติดฮาทานากะ โอ้โห แยกครับมาก็จูเนียร์ให้ไปจูนามาโนะออกทางด้านซ้ายนะครับ ธีราทรหักกลับมาที่จูนามาโนะ ออกทางด้านขวาครับเยนางะไปที่ยามาเนะยามาเนะหยอดลูกนี้ข้ามมารับมงลูกนี้โอชิมะ ออกทางด้านขวาไม่มีใครเลยครับโอ้โห เยนางะนะหุบมาอยู่ข้างในนะครับธีราทรก็เอาบอลไปแบบสบายๆนะครับ ฮาทานากะออกทางซ้ายครับธีราทร ตักลูกนี้ขึ้นไปข้างหน้าติดอยู่เจ้าโอ้โห ไม่ได้ประตูดีเสมอครับ แล้ว โอกิฮาระโดนตัดมาได้เสียบอลตรงนี้อันตรายครับแต่ว่า มิโตมะก็ไปเสียบอลกลับมาง่ายๆนะครับธงไม่ขึ้นเลยเปิดเข้ากลางแล้วข้ามมาหมดโอ้โหยิง
จริงๆนะครับ
ครับ
แต่ยิงยากครับจังหวะเมื่อสักครู่
ธีราทร เอริกลีมากลับมาที่ธีราทร จูนามาโนะเงียบหายไปช่วงใหญ่ๆครับอามาโนะ ไปที่เอริกลีมาเอริกลีมาคืนกลับมาธีราทร โอกิฮาระ ธีราทร โอกิฮาระ กลับมาที่โอกิฮาระธีราทรนะครับ จูนามาโนะเปิดมาลูกนี้ก็ติด อาทานากะออกทางด้านซ้ายครับธีราทร เปิดขึ้นมาจูเนียร์ซานโตส เก็บได้ครับย้อนกลับมาที่ตีโก้มาตินส์ ธีราทร ดูครับโอ้โห ได้ครองบอลก็ โอกิฮาระ ให้ที่ธีราทร จูเนียร์ซานโตสจูเนียร์ ล็อกตัดเข้าในนะครับ ธีราทรนะครับโคอิเกะขึ้นกลับมาที่โคอิเกะ ธีราทรนี่ขยับมาขึ้นเกมทางขวานะครับ คืนกลับไป ฮาทานากะ ธีราทร โอเค บอลอยู่ที่ธีราทร มาก็จูเนียร์โอ้โหได้บอลโดนรุม2นะครับต้องคืนหลังครับบอลไว้แล้วก็เปิดข้ามฟากไปจะโอ้โหให้ไม่ดีครับติดธีราทรละเอาละครับสวนขึ้นมา
โอ้น่าเสียดายครับจังหวะนี้เปิดไปติดนะครับ โอ้แล้วพลาดจังหวะนี้โอ้โห
ผู้ตัดสินบอกเป่านะครับฟอนดาเล่ อ้าวธีราทรพลาดนะครับโดนตัดไปได้ โอ้โหเกือบโดนฉกอีกแล้วนะครับเอฟมารินอสธีราทรให้มา มาก็จูเนียร์ขึ้นกลับมา มิโตมะเปิดลูกนี้ละเรียบร้อยครับ2-1โอ้โหเริ่มครึ่งหลังมา2 นาทีครับโอ้โหเอนะ
ครึ่งหลังมาวัดแนวรับมารินอสเสียสมาธิหลายลูกครับแล้วก็โดนจนได้ครับ
โอ้โห ลงมานี่เกมเป็นของฟอนดาเล่ฝั่งเดียวนะครับ ธีราทร ธีราทรให้ไปโอ้โหออกมาทางด้านขวาฮาตาเตะฮาตาเตะฮาตาเตะเปิดลูกนี้แล้วโอ้โห 3-1 ครับ เป็นลูกที่2ของมิโตมะนะครับโอ้โห
ลูกนี้
โอกิฮาระให้มาที่ธีราทร ธีราทร จูเนียร์ซานโตสพลิกแล้วโอ้โหโดนเสียบโดยเจเซล ฟอนดาเล่แยกจูนามาโนะ มาโนะให้มาธีราทร ธีราทรไหลออกมา เอริกลีมาเอริกเอาลง ให้มาที่ธีราทร ธีราทรเข้ากลางไปจูเนียร์ซานโตส จูเนียร์ซานโตส ให้มาที่ธีราทร เปิดมาติดนะครับ ธีราทร โอกิฮาระ ให้เกือบจะสั้นนะครับยังได้โดนบีบแล้วครับกลับไปที่ ปายูกิวธีราทร ธนากะ เทียโกมาติน ธีราทรหาบอลไม่เจอกับธีราทร ออกทางซ้ายโอ้พาขึ้นมาแล้วมีตัววิ่งทำทางฮาตาเตะให้ไปไม่ถึงนะครับ ธีราทรครับคืนกลับไปปายูกิว
เนี่ยเจอกันที่นี่เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เสมอกัน2-2เลยครับ
ครับ
ส่วนไปเยือนที่บ้านฟอร์ตเล่นี่มาริน
วะ จูเนียร์ซานโตส ธีราทรให้มามาโกจูเนียร์มาโกจูเนียร์หักกลับมา คีดะให้มาธีราทรออกมาทางด้านซ้ายนะครับ เอดะสร้างจังหวะอยู่คืนกลับมาธีราทร มาโกจูเนียร์ออกมาทางด้านซ้ายนะครับธีราทรหักเข้ามาโอกคีดะ ออกมาทางด้านซ้ายธีราทรมองข้างในครับธีราทรวางลูกนี้ได้มงแต่ว่าไม่เข้ามาแล้วแหมไมดะจะขึ้นมงโดนเบียดเลยครับไม่ฟาวยังได้อยู่ครับธีราทรจ้าจะวัดเข้ากลางอาทานากะ ออกมาที่ธีราทรนะครับธีราทรมีเวลาจอดเข้ามาโดนมงสกัดไว้ได้
เปิดยาวมาที่ธีราทรนะครับ ให้มาที่โอกิฮาระแล้วโอ้โหวันนี้นี่ยังไม่ค่อยมีบทบาทครับเป็นสไตล์เกมลุกที่มีประสิทธิภาพมากของฟอนตาเล่ครับ
ใช่ครับล้ำตรงมานุบุไซโตะนั่นแหละครับ ไมดะ เข้ามากลางมาที่ธีราทรกลับมาที่ไมดะโดนเบียดนิดนึง ธีราทรเอาบอลลง คืนกลับไปปาคิวคิวฮาทานากะ ธีราทร ฮาทานากะ ธีราทร คีดะให้มาสวยกะ ธีราทร ธีราทรเปิดลูกนี้ก็ติดอีกครับติด
ฟอนตาเล่นะครับแต่ไม่ได้ครับ แล้วเล่นเลยออกมาธีราทรลูกนี้ให้ไดเซนไมดะต่อมาที่มาคอสจูเนียร์เปิด
ฮาเตะทีนึงครับฮาตาเตะจะให้ลูกนี้แม่ออกตัวไปแล้วครับโคบายาชิ บอลยังอยู่ที่ฮาตา
93-1นะครับแล้วมาโดนในช่วงทดเจ็บ2ประตูทำให้จบด้วยสกอร์3-3ครับ
เดี๋ยวต้องดูวันนี้จะเอาคืนได้ไหมดันเปะให้มาที่มาโกจูเนียร์ <laughs> สลัดหนีมาได้ยิงด้วยซานากะ ติอาโกมาติน ทดมาเกือบ2 นาทีแล้วนะครับ ธีราทรต้องเร่งนะครับถ้าหวังจะดักไว้ได้นะครับ ฮานากะให้มา ฮาตาเตะ โอ้โห
ทางฝั่งฟอนตาเล่ดีกว่าครับ
โคบายาชิตวัดกลับมาไม่ถึงฮาตาเตะนะครับ นายทำอะไรครับ
แฟนบอลนี่ใจหายเลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหครับไม่ใช่ 4-1 ครับ Theerathon Bunmathan ให้มา ดาเซนตีโกมาตินเหลืออีก5 วินาทีครับน่าจะมีลุ้นตีไข่แตกสักครั้งครับ ธีราทรให้มา คิดะโอ้โห จ่ายพลาดแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับคาวาซากิฟรอนตาเล่จ่าฝูงบุกมาเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป3-1